คิดเหมือนกันปะว่ากล้องสด iPhone เนี่ยถ้าถ่ายไม่เป็นนะ แทบจะขายทิ้ง คือแบบถ่ายเสร็จเนี่ยโดนแฟนด่าแน่นอน <laughs> ให้ใช้แอป Beauty Cam ครับ และกดเลือกใช้โหมด iPhone ตรงนี้ ที่เจ๋งเลยคือเราสามารถปรับแสงสว่างเฉพาะจุดได้ครับ ให้เลือกหัวข้อเติมแสงตรงนี้และดูที่หน้าไอนะ ดูดิ แล้วคือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันขาวแบบไม่โป๊เลยอะส่วนหน้าใครที่มีสิวก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มากดที่คำว่า Retouch และเลือกใช้หัวข้อปกปิด คือเราสามารถปรับลบสิวได้แบบเนียนๆเลย แต่หน้าแฟนของผมมันไม่ค่อยมีสิวไง มันต้องหน้าผม <laughs> ก่อนปรับดิสิวเต็มแก้มเลย แต่พอปรับเสร็จเนี่ยมันหายไปแบบวิ้งๆเลย ดูดิ ปรับแล้วดูหล่อมากอย่างกับไม่เคยมีสิวเลย หรือใครจะปรับหน้าเรียวหรือบีบหน้าเพิ่มก็ทำได้นะ คือมันคล้ายๆเหมยตูแต่ต่างที่ว่าถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยสวยเลย กดถ่ายรูปที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ และเทียบกับกล้องสด iPhone คือต่างกันเยอะเลยนะ <laughs> ผมลองเอามาถ่ายวันคริสต์มาสให้แฟน ใช้ต้นคริสต์มาสตรงนี้เป็น foreground ของรูปภาพ พอกดถ่ายรูปที่ได้เนี่ยดูสวยงามมากๆ หรือจะใช้ช่องประตูตรงนี้เป็นกรอบของรูปภาพก็ได้ครับ พอกดถ่ายรูปที่ได้ก็ดูสวยงามเหมือนกัน มุมสุดท้ายลองใช้เป็นเลนส์ระยะคูณ ห้า ดูครับ จัดองค์ประกอบโดยใช้ต้นไม้เป็น foreground เหมือนเดิม จากนั้นกดถ่ายได้เลย เพียงเท่านี้จากรูปธรรมดาธรรมดาตอนแรกแบบนี้ ก็จะได้เป็นรูปถ่ายวันคริสต์มาสให้แฟนสวยๆ ง่ายๆ แบบนี้เลย